ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอนะคะ พืชอีกชนิดหนึ่ง ตระกูลคล้านะคะ อันนี้ชื่อว่าคล้าใบละพันค่ะ รังของเขาจะเป็นสีออกม่วงๆ อันนี้คือกลางวันนะคะ ตอนนี้เวลาประมาณ 8 โมงครึ่งค่ะ เนี่ยใบเขาจะแบะออก แต่พอตกเย็นมาประมาณ 18:00 น.นะคะ เขาก็จะประมาณที่แบบว่าลู่ขึ้น เราก็จะเห็นใบเขาสวยมากเลยค่ะ เขาจะแบบนอนนะคะ เขาเรียกว่าพืชนอนนะคะ ก็ใบก็จะลู่ขึ้นนะคะ มีดอก นี่ค่ะ อันนี้ดอกร่วงไปแล้วนะคะ นี่ตอนนี้กำลังขยาย เราได้เข้ามาประมาณเข้าเดือนที่ 3แล้วค่ะ เนี่ยเอามาตั้งแต่สิงหานะคะ ตอนนี้เป็นเดือนธันวา สิงหากันยา ค่ะจะเข้าเดือนที่ 4ก็ถูกหวยไป 3 ครั้งแล้ว แต่ที่บ้านไม่ค่อยซื้อหวยกัน แต่ลองซื้อดูค่ะ ก็เลยแบบถูกหวย ก็ถือว่าเป็นแบบเพิ่มวาสนานะคะ ดูแลเขาให้ดีค่ะ เขาจะสวยมากเลยค่ะ ชอบเวลาใบเขาลู่ขึ้นตอนกลางคืนจะเป็นใบสีออกม่วงๆนะคะ สวยมาก ตอนนี้กำลังแตกหน่อ เห็นไหมคะ อันนี้คือหน่อของเขา นี่ใบนี่ยังไม่บานนะคะ เนี่ยเป็นหน่อของเขาออกมา เอามาตอนแรกก็คือมีแค่ต้นเดียว หน่อเดียว หน่อที่ 2กำลังจะโผล่ ตอนนี้รู้สึกว่าโผล่มาแล้วประมาณ 4 หน่อได้นะคะ ในระยะเวลาประมาณจากซื้อเข้ามานะคะ ก็เข้าเดือนที่ 4อะค่ะ ได้มาแล้ว 4 หน่อ สวยงามค่ะ ยังไม่ได้ขยายนะคะ หัวของเขาจะเป็นหัวเหมือนหัวข่าอะไรประมาณนี้นะคะ ขอทุกท่านที่ติดตามโชคดีนะคะ เฮงๆรวยๆทุกประการ มีโชคมีลาภกันนะคะ ค่ะใบละพันค่ะ สวัสดีค่ะ